안녕ทุกคน วันนี้ Honeybee จะสอนภาษาทางธุรกิจนะคะ คำที่หนึ่ง longer มันแปลว่านานขึ้น หรือยาวขึ้น คิดว่าในทางโลจิสติกส์อาจจะแปลว่านานขึ้น คำว่านาน เราใช้คำว่า 오래 แต่ว่ามันเป็นภาษาพูดนะคะ ถ้าเป็นภาษาทางการพูดว่า 장 แล้วใช้บ่อยว่า 장기 แปลว่าระยะยาวนะคะ สัญญาระยะยาว 장기 계약 ถ้าเป็นสัญญาระยะสั้น เราพูดว่า 단기 계약 คำต่อไป the cheapest มันแปลว่าราคาถูกที่สุดใช่ไหมคะ เราพูดว่า 최저가 คำว่า 최 แปลว่าที่สุด แล้วก็ 저 ก็คือต่ำ แล้ว 가 มาจากคำว่า 가격 แปลว่าราคา คิดว่าทุกคนจะเจอโฆษณาแบบนี้ 최저가로 판매합니다 มันแปลว่าขายราคาถูกที่สุด คำต่อไป higher เราพูดว่า 더 높은 คำว่า 높은 เป็นคำคุณศัพท์ แปลว่าสูงนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ประเทศเกาหลีมีทักษะเทคโนโลยีสูงครับ แปลว่า 한국은 높은 기술력이 있습니다 คำนี้ใช้บ่อยมากนะคะ 기술 ออกเสียงยาก 기술 기술 ทุกคนฝึกบ่อยๆ 기술 ก็คือเทคโนโลยีหรือทักษะ 기술력 ก็คือความสามารถทางเทคโนโลยีนะคะ ทั้งสองจะใช้บ่อย คำต่อไป faster เราใช้คำว่า 더 빠른 คำว่า 빠른 เร็วนะคะ 더 빠른 인터넷 더 빠른 자동차 คำตรงข้ามก็คือ 더 느린 ยกตัวอย่างเช่น 택배가 평소보다 더 느려요 คำว่า 택배 ต้องจำนะคะ มันใช้บ่อยมาก จริงๆ คำว่า 택배 แปลว่าบริการส่งสิ่งของ แต่ว่าเราใช้คำว่า 택배 สำหรับพัสดุด้วยค่ะ สำหรับเรื่องพัสดุ Honeybee จะทำคลิปใหม่นะคะ 택배가 평소보다 더 느려요 พัสดุช้ากว่าปกติ 평소 ก็คือเวลาปกติ 택배가 평소보다 더 느려요 คำสุดท้ายในคลิปนี้ก็คือ more expensive เราพูดว่า 더 비싼 คำว่า 비싼 แปลว่าแพง 오프라인 쇼핑이 온라인 쇼핑보다 더 비싸요. ช้อปปิ้งออฟไลน์แพงกว่าช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ ออนไลน์ครับ โอเคค่ะทุกคน เรื่องวันนี้จบแล้วนะคะ บ๊ายบาย.